คลั่งรักไม่ไหวแล้ว นางเอกณิชา ณัฐฐณิชาลงภาพสมัยวัยละอ่อนของหวานใจหนุ่มโตโน่ ภาคิน ครั้งรวมกลุ่มเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆ พร้อมขอแอ๊วผ่านข้อความบนภาพนิดนึงว่าทำไมน่ารักจัง ต้องจีบอะ งานนี้เรียกเสียงแซวจากแฟนๆโน่ณิกระจาย